โอเคครับ คนดูก็ไปกันต่อนะครับสำหรับ ตาแรกของ Epic 3 Epic 3 1 ดาวของเรานั่นเอง จะไปเจอมหาเทพหรือเปล่า <laughs> หรือจะเจอไก่ เราอะไก่ ไก่พร้อมเชิดไง ไม่ไหวแล้วแค่ใช้โปรครับคนดูอย่าไปซีเรียสอะไรมาก มีเยอะแยะโปรอะ มีตั้งแต่โปร99ยันโปร100อะ โปร99ถึงโปร1,000หรือเปล่า โถแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีอีกแล้ว ถือว่าเจอห้องเอาเรื่อง โหข้างนู้นมีแบบมีกรอบสตาร์ด้วยว่ะ ผมว่าแม่งยับแน่เลยตาเนี้ย ข้างนู้นหรือข้างเรา <laughs> อาจจะข้างเรา โอ้ผมคนแรกถือว่าดี ไม่มีใครแย่งตัวผมได้ครับ เพราะว่าผมอยู่คนแรก ชิวจัด
Your team is banning.
ชิว จัดตาเนี้ย ชิวจัด ขอให้ผมเลือก thamuz ได้ก็จบละ
Your team is banning.
โหเราแบนป่า โอ้โห แบนตัวเดียวกันด้วย เหลือจะเชื่อ นี่มันก๊อปกันมาหรือเปล่า หรือว่ามันโดนทีมเดียวกันมา แบนตัวเดียวกันอีกอะโคตรแบบ
Please pick a hero.
โอเค เราก็เลือกไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสคนอื่น ปล่อยคนอื่นเขา เราเอาก่อน
Enemy is picking.
<laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวเล่นอีก โอ้ย มาดิ ไซเบอร์เหรอ ยุคโลกแห่งอนาคต น่าจะ support ครับคนดูจากกระทาสามงามที่เขาถือแล้ว อุ้ยบาดังว่ะ
Your team is picking.
รอดูทีมเรา โอ้โห ป่าเลือกตัวอะไรมาไม่รู้เนี่ย
My pleasure.
คารีน่า
My tail's been itching for a real fight.
คาเรอา คาเรอาเนี่ยผมเจอบ่อย แต่คารีน่านี่ไม่ค่อยได้เจอนะ โอ้ยนี่ก็เจอบ่อย ชื่ออะไรวะ ชิงเชี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้มั่ว อันนี้เดา โห ตัวเยอะเหลือเกิน อันนี้คือโชว์หรือไงวะเนี่ย โชว์จังเลย อ๋อ คาดิตา
The southern seas are my domain.
โชว์ไม่พักอะ อุ้ย
See value in me?
เฟ
Your team
You
รดิน
is picking.
should.
บาดัง โห นี่มันสปอนบ๊อบ มันเปลี่ยน ฮานาบิ ฮานาบินี่เจอบ่อย อ๋อ
Payback.
ข้างนู้นไม่เลือกเดี๋ยวทีมเราเลือกเองครับ ฟาเซ่ <laughs> ถูกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยไปดู ไม่ไหวอะ ผมว่าทีมเราน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าผมตัวแท้งไง
Is the proof that I'm still alive.
ตัว แท้งกับ support อะผมว่าน่าจะถึกอยู่ ข้างนู้นผมว่ายังไม่ถึกเท่าไหร่ ผมกลัวเลย ผมกลัวแบบข้างนู้นมีตัวยืน ไม่ใช่อะไรเลย คือถ้าไม่มีตัวยืนทีมเรานี่ก็น่าจะไหวอะ รู้จักประวัติการเล่นแล้ว น่าจะชิล มีแต่แบบตัวระดับ top ทั้งนั้น top 3 โอ้โหเรามีดาวแค่เรามีนั่นแค่คนเดียวเองวะเฮ้ยแต่นั่นไม่รู้มันคืออะไรคนดูไอ้ที่มันอยู่เป็นข้างหน้าไอ้สีเหลืองๆอะ ผมไม่รู้อะ อาจจะแบบคนที่เล่นโหดโหดกว่าแบบปกติเหรอ <laughs> นะ
Welcome to Mobile Legends!
เลนบนครับผม พร้อมดิ รออะไรอะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
พร้อมสู้อะ
Smash them!
ขึ้นแรงมาแล้วพร้อมบวกอะ
Unity is strength! Deployed!
ดูขอดูฝีมืออีพิก3หน่อยดิน้อง มันจะโหดหรือเปล่า เหมือนเดิมครับเราก็ดักครับดักพุ่มเผื่อมีคนมาตีไง มันจะได้แบบโดนเราก่อนมันจะได้เข้ายากหน่อย แต่น่าจะไม่มีแล้วทรงนี้ เราก็ฟาร์ม โอ้บาดังบาดัง บาดังเหรอบาดังเหรอน้อง <laughs> จุกรู <laughs> มาดังเหรอบาดังเหรอ โอ้โหเอาไม่ได้ว่ะคนดูเฮ้ยได้ว่ะโอ้โหถือว่าสวยถือว่าสวยดิ ดูไม่ทันดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทัน ผมว่าร้อนแล้วร้อนแล้ว <laughs> เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะน้องเอาไหมล่ะ อันนี้มันเอาจริงวะพี่ล้อเล่นน้องพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น พี่ล้อเล่น มัน flicker หนีเลยวะ มาใหม่ไหมมาใหม่ไหมล่ะ ขอในป้อมอะถ้าจะเอาอะ โห dark จะเกิดด้วย dark อะไรนะเปล่า โหมันมีฮิวแล้ววะ14 วิ ขอลาดอันนี้นะมันน่าจะโกรธอะถ้าลาดอันนี้ได้อะ <laughs> โอ้โหไม่ทัน ช้าไปหน่อยนึง แน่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  อันแน่ไอ้หนู ไอ้หนู ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บอกให้ใจเย็น <laughs> ไอ้นี่มีพลังไอ้นี่มีพลัง <laughs> เราต้องกลับก่อนคนดูเดี๋ยวมารอบวกเต่าเนาะ ใจเย็นเพื่อนเติมเลือดก่อนเรามีเมฆด้วยว่ะ งั้นก็ถึงเต่าไวครับ โหแต่กลางเข้าไปแล้วดิไม่ใช่กลางป่าพูดผิด ก็ไม่น่าจะมีใครตี โหกลางลงล่างคงไม่ได้เอาเต่าแล้ว บอกกลางครับน้อง มาด้วยความแค้นมาด้วยความแค้นคนเนี้ย <laughs> บาดังบาดังเพื่อน love มาด้วยความแค้นนะดิโอ้โหมันตีไปแล้ววะมันโคตรไวเลย เห็นไหมคนดูถ้า เอาได้นะเอาได้นะ มันสวนวะ มันเรียกเพื่อนป่าวะเนี่ย คือถ้าผมเมื่อกี้ไปยืนตีโง่ๆอยู่คนเดียวนะแม่งมาลาดนี่ผมดูดวงซวยไปกว่านี้อีกแถมน่าจะตายด้วย คือถ้าไม่มีป่านี่คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องแตะ ไม่ต้องแตะเลยเต่าอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็เอาเรื่องว่ะเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเราได้คิวเนาะเขาก็ต้องรีบหา EXP เพิ่ม เราก็หาจากเลนเนาะ นั่นไงเฮ้ยไอ้นี่มันเอาจริงอะเนี่ย <laughs> มันเอาสุดจังวะ เดี๋ยวรอเราแบบหาของก่อน โอ้แต่ทีมเราเล่นดีมากเลยคนดูแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อีพิก3นี่มันเล่นง่ายอย่างนี้นี่เอง
Hero resurrected.
โคตรได้อะ Epic 3อะ ผมว่าได้ยาวๆอะทรงเนี้ย น่าจะขึ้นรัวๆ โอ้โหมันเอา EXP ยับยับเลยอะพอมันตายอะ เอาไหมเล่าเอาไหมเล่า โดนล้าไปดิน้อง ไม่ไหวกับพี่ เอาไหมเล่า ถอยเลยเหรอถอยเลยเหรอ
Superb tanking.
โอ้โหมันถอยเลยวะ <laughs> แค่กดอติไม่ก็ผวาแล้วอะดูแล้วอะ เอามาเพื่อนเอามาเพื่อน น่าจะไม่ได้เอาเพื่อนบอก แก๊งล่างแก๊งล่าง โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันห้าวว่ะมันห้าวว่ะอุ้ยถ้ามันไม่ flicker นะคนดูน่าจะได้ว่ะเมื่อกี้น่าจะได้อยู่
Team destroyed a turret.
บาดังบอกไม่ไหวแล้วแม่งเดินบ่อย
Double kill.
โอ้ระหว่างผมยังเดินมึนๆแม่งเพื่อนคิวแหลกแล้วตอนเนี้ย คิวยับเลย โอ้ฮานาบิ ใช่ว่ะผมว่าแม่งเก่ง เพราะว่ามันมีไอ้สีดำๆอยู่ข้างหน้าชื่อข้างล่างอะที่ผมสงสัยอะตอนแรกอะ ตีคนเดียวได้ปะตีคนเดียวได้ปะเขาอยู่ล่างกันหมดอะน้องตีคนเดียวได้ปะพี่จะเอาป้อมอะ โอ้ติดคืออีก <laughs> เดี๋ยวมันด่าพ่อครับคุณดูเราต้องมาช่วยเขา <laughs> เราต้อง save พ่อแม่ไว้ก่อน น่าจะฟรีครับฟรีป้อมป้อมป้อม อ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งป้อม เรียบร้อยโรงเรียนจริง บาดังบอกป้อมหายไปไหนวะ <laughs> บาดังบอกป้อมหายไปไหนวะ เดินไปต้องนานไม่ป้อมหายป้อมหายไปแล้ว โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะดีว่ะเคลียร์เลนอย่างเดียวพอ เอาได้ไหมป้อมกลางอะเพื่อนโอ้โหมันมากันเต็มเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะเน็ตน้อง อย่านะอย่านะ ไอ้นี่ก็จะ attack อย่างเดียวเลยว่ะเก่งเหลือเกิน ครับผม มึงเห็นกูเดินไหมนี่ ถ้ากูเป็นจรวดค่อยว่าไปอย่าง เอาอีกแล้วล่างเอาอีกแล้วทำพิษอีกแล้วโชว์เทพอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ
An ally has been slain.
จิบหายแล้วพลิกหรือเปล่าเนี่ย4-17อ่ะพลิกหรือเปล่า มาดิ กดอันตีแล้วถอยอะ <laughs> โอ้โหมันไม่กะให้ตีเลยอะ โอ้อะไรวะมันไม่กะให้ตีเลย เกินไป ขนาดนี้ก็เกินไป มันกะจะแบบไม่ให้ผมเลยแบบโอ้โหโชว์ประสิทธิภาพของ thamuz เลยวะ ทั้งเกมยัง 1-0 อยู่เนี่ย จะ10 นาทีแล้วเอ้ยสักตัว โอ้ อะไรวะ แม่ง เอาเต่ามาเพื่อน เอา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  เอา เอา โอ้โหโคตรแรงเลย เอา ได้อีกหนึ่ง โอ้โหเล่นโคตรง่ายคนดูง่ายจัด ตบเละเป็นขี้อ่ะ เหลวอ่ะ เอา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 กาไหมเล่ากาไหมเล่ากาไหมเล่า อันนี้ <laughs> มันจะทำอะไรวะเนี่ย บาดังเพื่อนเลิฟน้องโอ้โห จังหวะนี้เนี่ยได้ตีแล้วได้ตีแล้ว โอ้โหไม่ไหว เมื่อกี้ผมโดนอะไรไม่รู้อะไม่ได้ตีนะแบบได้เหมือนจะได้แต่มันโดนสกัดนิดนึงอะซีซีอะ โอ้โหชิบหายแล้วพลิกเกมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชิบหายอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย โคตรแย่อะ ไม่ได้เซิงสักทีเลยว่ะโอ้ไม่พลิกแล้วคนดูตังค์แม่งห่างกันแบบเป็นร้อยล้านอะ โอเคครับเพื่อน ใจเย็นดิใจเย็นดิแต่ไม่ทันแล้วผมว่ายังไงก็แตก จนกว่าจะถึงอะ น่าจะแตกก่อน โอ้สองคนด้วยไม่ใช่ตัวเดียว ข้างบนสามบนสาม ในเวลาล่าคืนแล้วฮานาบิแม่งเล่นอย่างแบบเล่นอย่างกระแทงอะ <laughs> ดูดิมันยังแบบอย่างบ้า ฮานาบิผมแม่งเอาโคตรจัดอะดูดิ โอ้โหซอยยับยับได้ด้วย เอ้ย มึงไปไหน ไปไหน โอ้โหไม่ทันได้โซยอีกอะ โซยป้อมก็ได้วะ เออ โหฮานาบิแบบยืนอย่างแบบ <laughs> คือถ้าข้างนู้นมาดูแบบแผนที่แมปเรานะคือแบบ คือฮานาบิแม่งเอาเกิน ดูดิดูเดินอะ ผมว่าเดินแบบนำหน้ามากนะโคตรสูงอะ สวยเพื่อน เดี๋ยวดันบนให้วะ ไอ้พวกนู้นก็แม่งจะเอาคิวแล้วไม่ดันแล้วเลนอะ โอ้โหแล้วบวกกันด้วยนะ ยับจัดยับจัด สวยได้มาอีกหนึ่งเราเนียนป้อมดีกว่าคนดูแม่ง อันติไม่ค่อยได้ตีคนเลยขอตีป้อมก่อนแล้วกันตอนเนี้ย เอา พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้ว <laughs> ได้โอกาสได้โอกาสต้องเอาหน่อย น่าจบคนดูน่าจะไม่ทันละข้างนู้นน่าจะเกิดไม่ทัน พูดเล่นครับเกิดทัน <laughs> เอาป้อมดีกว่า แจ๋ว โอ้โหเล่นโคตรง่ายอ่ะ อีพิก3
Victory!
หรือที่ผ่านมามันเป็นเพราะทีมผมแต่ไม่ใช่เพราะผมวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โหได้2ดาวเลยหรือเปล่าโอ้โห epic 3 3ดาวแล้ว โคตรเวอร์ แป๊บเดียวจะ epic 2แล้วขึ้นมาแป๊บเดียวก็จะไปอีกแล้วเหรอ คุณชนะ5ลวด5ตาลวด ว้าย 6.4 <laughs> อย่างว่านะครับคนดูเราดันเลนอย่างเดียวไงก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรบ้างเนาะเพื่อนก็บวกนะครับก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ